โอเคครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมมาสอนใส่เพลง Radio ในรถนะครับ เห็นน้องๆขอมาเยอะ พี่จัดให้ครับ จัดให้ ไปชมเลยครับ นี่เพลงนะครับ เพลงที่เราจะใส่นะครับ ไป test ก่อนนะครับ หูแตกครับ หูแตก คัดไปเลยครับ หาไฟล์เกมนะครับ มาต้องดูคอมเมนต์นะครับ My Game Farming เอาใส่ใน Music นะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ ดูคอมเมนต์ My Game Farming Music วางเลยครับ เข้าเกมเทสกันครับ ตือดือดือตือดือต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 ือดือตือตือ กดเลข4ไทยนะครับ เปิดนะครับ แล้วก็เลข3เลื่อนนะครับ นี่เจอเลยครับ เลื่อนมาตรง My Radio นะครับ เดี๋ยวผมปรับเสียงแป๊บ เสียงเพลงดังครับ อ๋อเนี่ยครับ ขึ้นรถเอาไหมนะครับ เลข4เป็นตัวเปิดนะครับ ต้องนำเพจซ้ายนะครับ เลข4ไทยครับ กดไป ถ้าเหมือนบางคนกดแล้วไม่เจอ My Radio ก็กดเลข3เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไปไปไป มาแล้วครับ เลื่อนไปครับ เลื่อนให้เจอ My Radio นะครับ My Radio ไปครับ ไปครับ ใกล้แล้วครับ ผมสัมผัสได้ เจอแล้วครับ <laughs> เพลงที่เราใส่ในไฟมิวสิกจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เล่นแก้เบื่อครับ มีเพลงครับ ยาวๆครับ เล่นต่อเลยครับ คลิปนี้ขอสัก 100ไลค์นะครับ เชื่อผมหน่อยครับ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ดัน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  คันนี้ผมแจกนะครับ คันนี้ผมทำคลิปแจกอยู่ครับ ลองไปหากันดูนะครับ ในช่องผมเลยครับ นี่ปรับเพลงนะครับ ตั้งค่า อย่างเงี้ยครับ หูแตกครับ โอ้ย หูแตกเลย โอเคครับ คลิปนี้ขอสัก 100 ไลค์นะครับ <laughs> ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเคครับ สวัสดีครับ